หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจก สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง เธอมองตัวเองในชุดโทรม ฮ่าฮ่า ใบหน้าที่เคยแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพง บัดนี้ซีดเซียวไร้สีสัน ไม่มีใครจำฉันได้แน่ เธอพึมพำ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีหม่นยืนอยู่ตรงหน้า คุณต้องการห้องพักใช่ไหม เสียงของเขาอบอุ่นแต่แฝงด้วยความระแวง เธอพยักหน้า กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาตามลม สายตาเขาจับจ้องที่เธอ เธอก้มหน้าหลบสายตาคมกริบ ฉันไม่มีเงินมากขอห้องที่ถูกที่สุด เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า ตามมา เธอเดินตามเขาไปตามทางเดินแคบ ฮ่าฮ่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ เธอเหลือบมองมือของเขา เรียวนิ้วสวยไม่เหมือนมือของคนทำงานหนัก เธอสะกดความสงสัยในใจ ภายในห้องเล็กและเรียบง่าย หน้าต่างเปิดออกเห็นวิวเมืองยามค่ำคืน เธอนั่งลงบนเตียงเก่า ฮ่าฮ่า เขายืนมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น คุณหนีอะไรมา เธอชะงัก หัวใจเต้นแรง เขายิ้มมุมปาก รอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย ฉันไม่เข้าไปยุ่งก็ได้แต่คุณต้องระวัง เขาพูดก่อนจะหันหลังเดินออกไป เธอจ้องมองประตูที่ปิดลงช้า ฮ่าฮ่า ลมหายใจเธอหนักขึ้น ทำไมเขาถึงถามแบบนั้น เขารู้หรือว่าเธอเป็นใคร เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ความเงียบภายในห้องทำให้หัวใจเธอเต้นดังชัด เสียงฝนเริ่มโปรยลงบนหลังคา เธอลูบแขนตัวเองเบา ฮ่าฮ่า อากาศเย็นจนขนลุก สายตาเธอเหลือบไปเห็นกระจกเก่าๆตรงมุมห้อง เงาสะท้อนของเธอดูไม่เหมือนตัวเอง เธอเคยเป็นหญิงสาวที่มีทุกอย่าง แต่ตอนนี้กลับต้องหลบซ่อนเหมือนคนไร้ตัวตน เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งใจเต้นแรง คุณนอนหรือยัง เสียงของเขาดังลอดเข้ามา เธอไม่ตอบนั่งนิ่งอย่างระวังตัว เงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเสียงกุญแจก็ดังขึ้น เธอตาเบิกกว้าง ประตูเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเขานิ่งลึกจ้องมองเธอราวกับมองทะลุจิตใจ คุณเป็นใครกันแน่ คำถามของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น ลมหายใจเธอสะดุด เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมจางๆจากตัวเขาทำให้เธอรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า มันไม่ใช่กลิ่นของคนธรรมดาทั่วไป เธอกำมือแน่น เขารู้แล้วหรือ หรือว่าเขาไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็น เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก สายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทุกอย่าง ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด เธอตอบเสียงเบา แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เงาของเขาทอดยาวจนเกือบกลืนเธอทั้งตัว คุณคิดว่าผมไม่รู้จริงๆหรือ เสียงของเขาราบเรียบแต่แฝงความเย็นชา เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงฝ่ามือ เหงื่อซึมออกมาตามไรผม เขารู้แน่ๆเขาต้องรู้แล้ว เธอพยายามหายใจช้า ฮ่าฮ่า ต้องตั้งสติต้องไม่ให้เขาจับได้ ฉันก็แค่คนธรรมดาที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ เขาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เริ่มต้นใหม่ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความขบขัน แปลกดีนะซีอีโอบริษัทพันล้านจะมาเริ่มต้นใหม่ในห้องเช่าถูกๆแบบนี้ เลือดในกายเธอเย็นวาบ เธอตาเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อ เขารู้เขารู้ทุกอย่าง คุณ เสียงของเธอแหบพร่า เขายิ้มบางๆก่อนเอนตัวพิงกรอบประตู ผมต้องแสดงละครแค่ไหนคุณถึงจะจับได้ว่าผมก็แกล้งจนเหมือนกัน โลกทั้งใบของเธอหมุนคว้าง เธอจับขอบเตียงแน่น เขาเป็นใครกันแน่ หรือว่านี่เป็นกับดักที่เธอไม่ทันได้คาดคิด หัวใจเธอเต้นรัว มือที่กำขอบเตียงเริ่มสั่น คุณหมายความว่ายังไง เสียงของเธอแผ่วเบาแต่มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เงาของเขาทาบทับร่างเธอ สายตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ คุณคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่แกล้งจนหรือไง เธอรู้สึกเหมือนลมหายใจขาดห่วง เธอหนีออกจากบ้านแสร้งทำตัวเป็นหญิงสาวยากจน แต่งงานกับเขาเพียงเพราะต้องการหนีจากการแต่งงานที่ถูกบังคับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตร คุณ เธอพูดไม่ออก เขายกยิ้มมุมปากสายตาแฝงแววขบขัน ผมรู้ตั้งแต่วันแรกที่คุณมาที่นี่ เธอขนลุก ไม่มีทาง เธอส่ายหน้าไม่อยากเชื่อ คุณคิดว่าคุณซ่อนตัวได้แนบเนียนงั้นเหรอ เขาย่อตัวลงจนใบหน้าของเขาอยู่ใกล้เธอ เธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดผิว การแสดงของคุณน่าสนใจดี เธอเม้มริมฝีปากแน่น ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเธอ แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นคนที่ถูกหลอกแทน คุณต้องการอะไร เสียงเธอสั่นไหว เขาหัวเราะเบาๆดวงตาเปล่งประกายแปลกประหลาด คำถามนี้ผมควรเป็นคนถามมากกว่า เธอกลืนน้ำลาย เขาไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา เธอรู้แล้วว่าตัวเองกำลังเล่นเกมอันตราย และตอนนี้เธออาจเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบโดยไม่รู้ตัว เธอขยับตัวถอยหลังเล็กน้อย แต่แผ่นหลังชนเข้ากับผนังห้องเย็นเฉียบ หนีไม่ได้ เขาจ้องมองเธอด้วยแววตานิ่งลึก รอยยิ้มมุมปากของเขายังคงอยู่ เหมือนนักล่าที่จับเหยื่อได้แล้ว คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนเดียวที่ฉลาดงั้นหรือ เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น เธอกัดริมฝีปากรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกมาตามไรผม คุณต้องการอะไร เขาหัวเราะเบาๆก่อนเอนตัวเข้าใกล้ ผมควรเป็นคนถามมากกว่าว่าคุณต้องการอะไรจากผม เธอเบิกตากว้าง คำถามนั้นเหมือนตบหน้าเธอ เธอคิดว่าเป็นฝ่ายควบคุมเกมนี้มาตลอด แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นตรงกันข้าม ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น เธอตอบเสียงแข็งพยายามปิดบังความสั่นไหวในใจ เขาเลิกคิ้วเล็กน้อยราวกับไม่เชื่อ งั้นหรือ เขายื่นมือมาจับคางเธอเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสอุ่นแต่ทำให้เธอขนลุก คุณแต่งงานกับผมทั้งที่คิดว่าผมจน เสียงของเขาแฝงไปด้วยความเย้ยหยัน แต่ที่จริงแล้ว ผมเป็นใครคุณไม่มีทางรู้เลยใช่ไหม เธอกลืนน้ำลาย มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความเงียบในห้องหนักอึ้ง เขาปล่อยมือจากคางเธอก่อนลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ผมสนุกกับเกมนี้มานานพอแล้ว เสียงของเขาเย็นชา เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในหลุมลึก เธอไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร หรือแผนของเขาคืออะไรกันแน่ แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว เธออาจเป็นเหยื่อที่เดินเข้าไปในกับดักของเขาเองโดยไม่รู้ตัว เธอกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ สายตาของเขาเยือกเย็นจนเธอขนลุก คุณหมายความว่าไง เธอพยายามทำเสียงให้มั่นคง เขายิ้มบางๆแต่ในแววตามีบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก ผมรู้ว่าคุณเป็นใครตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน เธอสะดุ้งใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ไม่จริง เธอวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบไม่มีทางที่เขาจะรู้ได้ คุณแสดงละครเก่ง เขาก้าวเข้าไปใกล้อีก แต่โชคร้ายที่ผมเก่งกว่า เธอถอยหลังไปอีกนิดแต่ไม่มีที่ให้หนีแล้ว คุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงเธอสั่น เธอรู้ตัวว่ากำลังเสียเปรียบ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอนตัวเข้ามาใกล้ ผมแค่สงสัย เสียงของเขาเบาแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล คุณแต่งงานกับผมเพราะคิดว่าผมเป็นคนจน เขาเอื้อมมือมาแตะปลายผมของเธอเบา ฮ่าฮ่าแต่ตอนนี้คุณจะทำยังไง เมื่อรู้ว่าผมไม่ใช่ เธอกลืนน้ำลายอีกครั้ง หัวใจเธอเต้นระรัวเหมือนกลองรัว เธอถูกจับได้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เธอหวาดกลัวยิ่งกว่า คือเธอไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากเธอกันแน่ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว ทุกอย่างที่เธอวางแผนมาอย่างดีพังทลายลงตรงหน้า คุณกำลังล้อฉันเล่นใช่ไหม เธอพยายามทำเสียงแข็งแต่ความหวาดหวั่นสะท้อนออกมาในน้ำเสียง เขาไม่ได้ตอบในทันที เพียงแค่จ้องเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่นงั้นหรือ เสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่นจนเธอขนลุก เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงในเนื้อ เขารู้ เขารู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกแต่แสร้งทำเป็นไม่รู้ เธอรู้สึกเหมือนเป็นตัวตลกในเกมที่เธอคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายคุม แล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน เธอถามอีกครั้งคราวนี้เสียงแข็งขึ้น เขาโน้มตัวเข้าใกล้ริมฝีปากของเขาอยู่ห่างจากเธอเพียงคืบ ผมควรจะถามคุณมากกว่าว่า ตอนนี้คุณจะทำยังไง เธอกลืนน้ำลายความเย็นวาบแล่นผ่านสันหลัง เขากำลังบีบให้เธอจนมุม เธอรู้ดีว่าเธอหนีไม่พ้นอีกแล้ว แต่สิ่งที่เธอยังไม่เข้าใจคือ เขาจะทำอะไรต่อไป เธอพยายามควบคุมลมหายใจ แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกจากอก ฉันไม่เข้าใจ เสียงของเธอสั่น เธอรู้ดีว่าตัวเองกำลังโกหก เขายิ้มบางๆแต่แววตาของเขาเย็นชา ไม่เข้าใจหรือไม่อยากเข้าใจ เขาเอื้อมมือมาลูบแก้มเธอเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นไม่ได้อ่อนโยนมันเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เธอสะดุ้งร่างกายแข็งทื่อ คุณแกล้งจนเพื่ออะไร เธอถามเสียงเบาหวิว เขาหัวเราะเบาๆราวกับว่าเธอถามคำถามที่ไร้เดียงสาเหลือเกิน แล้วคุณล่ะ เขาเลิกคิ้วมองเธอราวกับเธอเป็นปริศนาที่น่าสนใจ คุณแกล้งจนเพื่ออะไร เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เขากำลังเล่นกับเธอ เหมือนเสือที่จับเหยื่อไว้ในกรงเล็บแล้วค่อยๆบีบให้มันหมดหนทางหนี ฉัน เธอพูดไม่ออกสมองตีกันวุ่น เขาโน้มตัวเข้าใกล้มากขึ้นอีก ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าผมเป็นใคร เสียงของเขาแผ่วเบาแต่กลับก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเธอ แต่คำถามคือ เขาหยุดนิ่งสายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ คุณยังอยากแต่งงานกับผมอยู่ไหม เธอรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงอยู่กับที่ ทุกอย่างที่เคยมั่นใจหายไปหมดสิ้น เพราะเธอรู้ดีว่าคำตอบของเธอจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอหายใจติดขัดรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น สายตาของเขาจับจ้องมาที่เธอไม่ละไปไหน เธอรู้ว่าเขากำลังรอคำตอบ เธอกัดริมฝีปากหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด คุณต้องการให้ฉันตอบอะไร เสียงของเธอเบาแต่สั่นไหว เขายิ้มมุมปากดวงตาวาวโรจน์ ผมต้องการความจริง เธอกำมือแน่นความกดดันถาโถมเข้ามาจนเธอแทบจะยืนไม่อยู่ เธอรู้ว่าไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ฉัน เธอกลืนน้ำลายหัวสมองมึนงงไปหมด เธอแต่งงานกับเขาเพราะคิดว่าเขาจน เธอต้องการหลบหนีจากชีวิตที่ถูกควบคุม แต่ตอนนี้ ทุกอย่างพลิกกลับตาลปัตร เขาคือ CEO และเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ ฉันไม่รู้ เธอพูดออกมาในที่สุดเสียงของเธอแทบเป็นเสียงกระซิบ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าแต่ในเสียงหัวเราะนั้นมีบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุก คุณไม่มีสิทธิ์ไม่รู้ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือเธอแน่น สัมผัสของเขาไม่แรงมากแต่มั่นคง คุณเลือกแล้วและคุณต้องรับผลของมัน เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาแววตาของเขาเต็มไปด้วยบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในเกมที่เธอไม่มีวันชนะ แล้วคุณล่ะ เธอถามเสียงสั่นพยายามควบคุมตัวเอง คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะโน้มตัวเข้าใกล้ ใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่นิ้ว ผมต้องการให้คุณรู้ เสียงของเขาเบาแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ว่าเกมนี้ผมเป็นคนคุมไม่ใช่คุณ เธอหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ เธอไม่เคยรู้สึกหวาดหวั่นขนาดนี้มาก่อน และตอนนี้ เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเธอจะหนีออกจากเกมนี้ได้หรือไม่ เธอหายใจลึกพยายามรวบรวมสติ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเธอรู้สึกถึงมันที่ปลายนิ้ว เขายังคงมองเธอด้วยสายตานิ่งสงบ แต่อยู่ภายใต้ความสงบนั้น มีบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ แล้วฉันต้องทำอะไรต่อไป เธอถามเสียงเบา เขายิ้มบางๆก่อนจะปล่อยมือจากข้อมือเธอช้า ฮ่าฮ่านั่นขึ้นอยู่กับคุณ เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยเปิดโอกาสให้เธอได้ตัดสินใจ เธอมองเขาดวงตาของเธอสั่นไหว เธอคิดมาตลอดว่าเธอเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่วางแผนทุกอย่างได้อย่างแนบเนียน แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอแค่คิดไปเอง ฉันแต่งงานกับคุณเพราะฉันคิดว่าคุณเป็นคนธรรมดา เธอพูดช้าๆพยายามเรียบเรียงความคิด ฉันแค่อยากหลุดพ้นจากชีวิตที่ถูกบังคับ เขายังคงฟังเธออย่างเงียบๆไม่ขัดจังหวะ เธอสูดลมหายใจก่อนจะพูดต่อ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าคนที่ฉันแต่งงานด้วยเป็นใคร เธอหัวเราะให้กับตัวเองรู้สึกเหมือนทุกอย่างช่างน่าขัน แล้วตอนนี้คุณคิดว่ายังอยากหลุดพ้นอยู่ไหม เสียงของเขานุ่มแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน เธอชะงัก เธอรู้ว่าเธอมีทางเลือก เธอจะเดินจากไปปล่อยให้ทุกอย่างจบลง หรือเธอจะอยู่ตรงนี้ยอมรับความจริง เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาอีกครั้ง สายตาของเขายังคงนิ่ง แต่เธอกลับรู้สึกว่าเธอเริ่มเข้าใจบางอย่าง ฉันอาจจะตัดสินใจผิด เธอพูดเสียงเบา แต่ตอนนี้ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เขายิ้มมุมปาก ดี เพียงคำเดียวแต่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างเปลี่ยนไป เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้แล้วว่า เธอจะไม่หนีอีกต่อไป